เบื่อแล้วไม่อยากเช่า พร้อมมีบ้านเป็นของตัวเอง ใกล้ แปดเก้า พลาซ่าเพียง หนึ่ง กิโล จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับออม Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ออมก็มีทรัพย์ดีๆ ทรัพย์เลิศๆมานำเสนอท่านผู้ชมอีกครั้งค่ะ วันนี้ออมอยู่ที่อำเภอสารภี ใกล้กับ แปดเก้า พลาซ่าเพียง หนึ่ง กิโลเท่านั้น อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าภายในบ้านเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมรอบๆ แล้วก็ในตัวบ้านกันเลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ออมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ ก็สามารถจอดได้ ถ้าคันใหญ่ๆก็จอดได้หนึ่งคัน มอเตอร์ไซค์ได้อีกเพียบเลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นรถคันเล็กตรงนี้ก็สามารถจอดได้สองคัน อย่างนิสสันมาร์ชอะไรนี่ตรงสองคันก็คือข้างหน้าหนึ่งคัน ข้างหลังหนึ่งคัน ตรงนี้ก็คือแบบอยู่จอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ก็คือดูจากพื้นที่ก็คือพื้นที่กว้างมากๆเลย ก็มีเนื้อที่ดินเนี่ยถึง หกสิบจุดแปด ตารางวานะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตร อยากเห็นข้างในบ้านแล้วใช่ไหมคะ ไปชมกันเลย โอเค ตรงนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของตัวบ้านเรียบร้อยนะคะ เข้ามาโซนบ้านโซนแรกก็จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นเนาะ ตรงนี้ก็จะมีโซฟากับโต๊ะไว้ให้เรียบร้อย ตรงนี้เราอาจจะทำเป็นเออชั้นทีวีตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าทีวีอาจจะอยู่ฝั่งนี้ได้ โซฟาปรับเปลี่ยนตามความชอบของเราได้เลยนะคะ โต๊ะตรงนี้เราอยากจะเอาไว้แบบรับประทานอาหาร สามารถมูฟไปไว้ข้างหลังได้ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่นั่งเล่นเหลือๆเนาะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงห้องนั่งเล่นตรงนี้มีเครื่องปรับอากาศมาให้อีกหนึ่งตัวค่ะ อ่า เข้าสู่ห้องนอนแรกกันเลย ห้องตรงนี้มาพร้อมกับเตียงแล้วก็เครื่องปรับอากาศหนึ่งตัว แล้วก็มีผ้าม่านไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องนอนที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนที่สองกันนะคะ ห้องนอนที่สองอยู่ตรงนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องนอนแรกเลย ห้องนอนที่สองมาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศ มีหน้าต่างให้สองบานมาพร้อมกับผ้าม่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเตียงให้นะคะ แล้วก็สามารถซื้อฟูกสามารถอยู่ได้เลยตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูห้องถัดไปกัน ห้องนอนถัดไป ห้องนี้จะถือว่าเป็นห้อง master ก็ได้เพราะว่ามีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่สามเนาะ มาพร้อมกับหน้าต่างสองบานนะคะ แล้วก็เครื่องปรับอากาศเรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับผ้าม่านอีกนะคะ มาส่วนดูส่วนของห้องน้ำในห้องนอนกัน แบ่งโซนเปียกแห้งไว้อย่างชัดเจนนะคะ ตรงนี้ใครอยากจะทำเป็นกระจกแบบไม่อยากให้น้ำกระเด็นก็ได้ แต่ตรงนี้เจ้าของเขาก็มีผ้าม่านไว้ให้นะคะ มาพร้อมกับโถสุขภัณฑ์แล้วก็กระจกบานโตตรงนี้เลยอย่างสวยงาม มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ห้องถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องห้องน้ำที่ใช้รวมกันระหว่างอาจจะเป็นห้องน้ำแขกเนาะหรือว่าห้องน้ำที่ใช้กับห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สอง ฟังก์ชันเหมือนกันเลยก็คือแบ่งโซนเปียกแห้งไว้ให้ชัดเจนนะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ เรียบร้อยโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าพร้อมกระจกบานโต <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องครัวกันห้องครัวตรงนี้ก็คือมีประตูไว้ให้นะคะเวลาเราทำอาหารตรงนี้ อาจจะป้องกันกลิ่นในการทำอาหารไปได้นะคะ โต๊ะหน้าบ้านตรงนี้เราอาจจะมูฟมาไว้ในส่วนของห้องครัวตรงนี้ได้รับประทานอาหารตรงนี้ได้หรือทำอาหารเสร็จ รับประทานหน้าบ้านได้นะเพราะตรงนี้ทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้เรียบร้อยมีอ่าง อ่างล้างจานแล้วก็เตาแก๊สไว้ให้เตาแก๊สจริงๆนะคะไม่ใช่เตาไฟฟ้าเนาะตรงนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับฮูดดูดควันไว้อย่างเรียบร้อยมีตู้เย็นมาให้แล้วก็ชั้นวางของสำหรับเก็บของตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหลังบ้านกัน นี่โซนหลังบ้าน ในห้องครัวเนี่ยเราอาจจะทำเป็นโซนซักผ้าตรงนี้ได้หรือว่าเราจะเอาเครื่องซักผ้าไว้ข้างนอกก็ได้ตากผ้าตรงนี้คือแบบฉ่ำมากแอร์ก็เออแอร์ แดดก็คือแบบ ได้เลยแรงดีค่ะ แล้วก็มี ถังแท้งน้ำไว้เตรียมพร้อมเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมกับบ้านที่ออมพามาชมในในวันนี้นะก็เดี๋ยวออมทบทวนรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราอยู่กันที่บ้านที่อำเภอสารภีตำบลหนองผึ้งนะคะมีเนื้อที่เนี่ย หกสิบจุดแปด ตารางวาเลยพื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรนะมาพร้อมกับสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับ แปดสิบเก้า พลาซ่าเนี่ยเพียงหนึ่งกิโลเท่านั้นใกล้กับเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะคะเพียงสี่กิโลนะคะโรงเรียนนานาชาติใกล้ๆก็จะมีวาลีแล้วก็มงฟอร์ตนะคะแล้วก็อะไรนานาชาติยูนิตี้คองคอร์ดก็ใกล้ค่ะแล้วก็โรงโรงพยาบาลใกล้ฉันนะคะก็จะมีโรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะโรงพยาบาลเชียงใหม่ใกล้หมอนะคะที่จะอยู่ใกล้ๆเพียงสามกิโลถึงค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับสนามบินนะคะเพียง สี่ถึงห้า กิโลถึงค่ะความพิเศษของตัวบ้านนะคะเจ้าของเขาจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็คือมีเหล็กดัดอลูมิเนียมเนี่ยทั้งหลังเลยนะคะมีคำถามสงสัยนะคะสามารถโทรสอบถามออมตามเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะคะหรือว่าเม้นสอบถามกันใต้คลิปนี้หรือหากใครต้องการนัดชมนัดหมายดู บ้านนะคะสามารถติดต่อออมได้เลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยแล้วก็ก่อนจากกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ออมนำมาฝากในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ